พี่จัน เอ้เอ้ ไอ้แหลมให้พี่จัน
บ๊ายบาย น้ำเย็นมากเลย
อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย โม นะโมใจอะไร
ตกลงแมวไม่ลงเหรอ
เดี๋ยวลงกับหนูก่อน
เดี๋ยวเย็นไปไม่ดีนะ ซักมีผ้าขาวม้านะลงเปล่า
เออพี่เปรี้ยวลงดิลงเล่น
ลงมาดิพี่ว่าน้ำไม่คันไม่อะไรเลย
ก็มันยังไม่ทันเลยตอนนี้
ไปรอคันอย่าลง
เปลี่ยนชุดกีฬา
ลงว่ายน้ำก็คือดีอ่ะนะ
ว่ายน้ำ เอาตัวปีนจะไม่ต้อง
กดแดง ลงไหมน้องน้องลงไหมน้องเพชรอะชื่ออะไรนะ น้องลี่ ลงไหม มาเกาะอันนี้
ไอเพนลงไปแล้วเหรอ เพนลงไปแล้วเหรอ
ไอ้เพชรไปเปลี่ยนผ้า เพชรไปไหนวะ
ตัวเองโดดมาทางนี้ตรงนี้แค่นี้ แค่นี้แค่นี้ตรงนั้นมันลึกไป ตัวเองโดดเป็นป่ะ
เรื่องน้อยนะดารา
ไม่เอาเดี๋ยวป้าเลยเอาขาหย่อนลงมา ถ้าโดดไม่เป็นนะไม่เจ็บ
เนี่ยเดี๋ยวจับคนนี้ลงไปด้วย
หนึ่งสองสาม
ทางนี้ทางนี้แค่นี้ แค่นี้
โอ้โห
มาจับมือเราไว้
เดี๋ยวเอาเอาเอาช้างลงเล่นคนเนี้ย
จับจับไอ้นี่ไว้อ่ะค่อยๆหย่อนลงมาขาขาตัวเองจะถึง
เดี๋ยวอุ้มช้างอาบน้ำ
ลงมาแล้วเออนั่นแหละตีมาไงแล้ว แกเกาะมาไก่ เกาะมา เกาะมาตัวเองเอาตัวขึ้นมาข้างบนหน่อยสิจะได้ไม่เหนื่อย
เดี๋ยวจะโผล่ไปหา
เออเอาของวางไว้ไม่ใช่เดี๋ยวนะไม่ใช่นั่งเดี๋ยวตก พี่เลย
มันไม่เป็นไรหรอกนะมันตื้น
เอาของวาง
ขี้งัวลอยขึ้นมาเลยขี้งัว
มาเป็นอ่ะ
หลอกก็หลอกดึงล่อไปไกล
เออตรงนี้เลยเนี่ยแค่นี้ละแค่นี้
มาแล้วมา
เนี่ยตักไปแล้วหนึ่ง
ตาออกรถตา
มาเร็ว มาเร็ว
เฮ้ยจะลาจะตกลงไม่ได้
อ้าวคนถ่ายก็อยู่นั่นเอง
ให้จันลาหน่อยจ้า
รออยู่เนี่ยเอาแล้ว
จ้า จ้า
โอ้จะลา
ไม่เอามาอยู่อะไรสักอย่างตกน้ำอ่ะมาอยู่กับอุ้มนี่ อุ้มจะกลัวอะไรเราเพื่อนจะแกล้งไปไหน ถ้าไม่มีห่วงยางไม่พาไปหรอก เออมาเอาขาลอย ห่วงยาง ขาลอยไว้
เอาอันนั้นดีกว่า
ตรงนี้มันขี้โคลนขี้ควาย
มันจะเก็บนะ
ให้ เอาเพซ่ามานั่นดีกว่าสิ
ไม่ลึกถอดเมื่อกี้
ไม่ลึก
เนี่ยท้องเส้นเล็กเป็นไงท้องเส้นใหญ่
เหยียบไม่ถึง
ใครรู้ตัวจับปั๊มเลย ใครรู้ตัวจับปั๊มเลย ทีละคนเลยทีละคนเลย
จำมันที่จริงแล้วน้องเอ๋ยไม่เคยเห็นใครจะมั่มเขา อยากเจอเมื่อจอยไม่เบา อกตึงเต่งตาเนวา จำมั่มไม่เบาน้องเข้าตำรา ที่จริงนะน้องพี่ เจ็บดีเข้าทีเข้าตา ตัวหันเข้าหันงามตา กระบาน้อง จริงนะ เจลูกกตาโสภาโสภี ยามน้องเลยสะโพกใจยัง ที่นึกรัก
ตัวน้องแล้ว
นี่ เอาไปไฟฟัน อยากเห็น เอาไปไฟฟันเมื่อน้องแจ่มจันเป็นแฟนพี่ก็ดี ที่จริงนะน้องนา ขาวจังผิวดำสำลี บ้านท้ายโยกยายยวนยี ลูกบัวหน้ากลัวไม่มีจำนำอย่างนี้สวยดีนะขวัญตา
เออย้อนยุคก็ช่วงนี้ย้อนยุคก็ได้ระบบย้อนยุค
อยากน้องเธอสะโพกย้ายยัก ที่นึกรักก็น้องอย่างนี้ อยาก เอาไปใส่ฝัน อยาก เอาไปใส่ฝันไม่รักแก้มกันเป็นแฟนกันก็ดี จะมัมใช่จริงนะน้องเอ๋ยสาวจันผิวดำสำลี บ้านท้ายโยกย้ายยวนยี ลูกหัวหน้ากลัวยังดีจะมัมอย่างนี้สวย
สวยที่หวานตาเอาหมุนหมุน
เนี่ย คืนนี้ คืนนี้ใครเอาสามีมาก็ให้นวดด้วยนะ
รอบนี้สิบบาทธรรมดาค่ะห้าบาท
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือไว้ซื้อข้าวกิน
สุรสาร
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
นี่ถ่ายคนนี้นะ มือถ่ายวิดีโออย่างเดียวเลยไม่ยอมลด
ที่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
พิเศษนะ
นับว่าเป็นบุญของน้อง ที่ทักน้องก่อน
จะไปอยู่จันทร์ที่สมุทรสาคร
ที่มาว่าวานพูดมารวย
ที่ทำนาปลูกข้าว น้องเป็นสาวนาเกลือ ลงนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอ ไปขอพอจะว่ายังไง
น้องแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งน้องกินเกลือ เอ้ย
ตอนเข้าแพเขาก็ถามว่าลูกลูกบวบเขาแน่นไหม
แล้วต้องลงไปเก็บนะ
เขาบอกไว้จะได้ไว้จะได้อาจารย์เขาบอกแพ้ใหม่
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอไปขอพอจะว่ายังไง
น้องจะฆ่าตัวตายถ้าพี่ไปขอน้องจริง
หนุ่มนาข้าวรับรองจะทอดทิ้ง
ๆถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งให้น้องกินเกลือ เกลือก็ไม่มี ชุดหางเครื่องนี้ไปติดต่อที่ไหนมาเนี่ยสงสารกันเลยคราวหน้านะคะท่านประธานจะเอาของน้องโจมาด้วย
แสงแปดจากกองกลาง
ได้เจอใครบางคน
ไม่เป็นไรหรอก
เนี่ยว่าจะไปเช็คงาน
ถ้าถ้าเราหลุดจากตรงนี้ไปไม่ได้ เราเราก็มาช่วยกันเดี๋ยวถ้ามาเที่ยว
เหลือเหลือกี่ปีเพื่อน
ห้าเก้า
กิจกรรมกินทุเรียนนะ
ห้าเก้า
เหลือสองปี
เรายังมีสิทธิ์อีกสองปีนะ
สารบอกเหนื่อยอีกแล้วพวกนี้มา
แต่ดีก็คือคิดถึงกันไงเพราะไม่เจอกันนานมาก
โอ้สุดยอดแล้ว เฮ้ยกำลังเหนื่อยเลย
หายเหนื่อยเลยใช่ไหมหรือว่าเหนื่อยเพิ่มขึ้น
เฮ้ยกำลังกำลังเหนื่อยก็ก็ยังคุยกัน
หวานจะคน
นั่นเลยสุดเลยอย่างที่เห็นอะเพื่อนไปไหนไม่ต้องไปกันนะ ไม่เนี่ยพวกเรา
อะไรต้องเป็น
ต้องขอต้องขอไปเพื่อน
ต้องเป็นต่อไป
เปิดสาขาเอาใส่เครื่องไว้อยากให้เพื่อนดูให้ได้ดู
ส่งเออส่งในนั้นในไลน์เห็นเพื่อนชื่นใจ
เข้าไลน์เลย
ถนนคนหนึ่ง
ว่ามัน ได้เราได้ได้เราใครใครซื้อมันม่วงไหมถูกนะ ถูกนะถูกนะ ว่าที่นี่มันประมาณสามร้อย ต่อสามร้อยกิโลนะ ข้างทางอ่ะอยู่เลย
ใจที่รักก็บอกว่ารักจะบอกไม่รัก
ต่างถนอมกัน ไม่ยอมให้ใคร พลากไปได้
เราก็แวะ
ประชดใจคนอยากตายให้พ้นด้วยโบผู้ผมเกินผมเหลือเกิน เอ้าตายซะให้แล้วรอดตายซะให้แล้วรอดเขาจะไปกอดกับใครก็เชิญไปเลย ไปเลย ไปเลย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  ไปเลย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 ต่างคนต่างเดิน แล้วอย่ารีเทิร์นกลับมาหา ไม่อ้าขาหรอกไปเลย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 ไปให้ไกลผู้ชายที่ก่อ เก็บโบแดงแสลงใจจะแทงให้ตายด้วยไฟมาวอ เอาโบผูกผม โยนทิ้งลงคอ ไปเลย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  ไปเลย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 ต่างคนต่างเดิน
น้องน้องมาเร็ว
แล้วอย่ารีเทิร์นกลับมาหาไม่อ้าขาหลอกไปเลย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 ไปให้ไกล ผู้ชายที่ก่อ เห็นโบแดงแสลงในใจจะแทงให้ตายด้วยไพ่มาวอ เอาโบภูเขา โยนทิ้งลงท่อ จบกันแล้วหนอ ไม่ขอคบคนหลอกลวงโบสี แดงเป็นสีแห่งช้ำจะขอจดจำคำฉันน้ำตาร่วง ชีวิตติดบ่วง มีโชช่วง ชอกช้ำเพราะคำคนอกสมพ่อโก เอ้าได้สร้างให้ดูแลรอดเอ้าได้สร้างให้ดูแลรอดจะไปกอดกับใครก็เชิญเอ้าเอาเลยเอาเอาเลยเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย อบอุ่นละมุนละไม จะเป็นหญิงไม้ ชายเลย เจอ มาตัวอย่างเมตตาเมื่อนานจับใจ จะแต่งสาวเอ๋ยลองตรองโปรดมองให้ถึงข้างใน ระวังหัวใจ ผู้ชายพายเรือ ถูกมากไปทางยังเสือ ระวังเรือที่หอนแพงอยู่เป็นสาวแก่ สบาย แต่หนาวถึงคราวเดียว อาจมีนายคนโต ที่ทางยังถึง ไม่นึกถึง
น้ำเอง
พึ่งก็คง
ก็คง ไม่ง่ายไม่ร้ายจะนิดทรงเรื่อง
มีไม่ ลูกติดไม่ถึงสังคม
ไม่ สังค ม รักเพราะผัวที่เรา
เพราะหัวที่เรา
เจ้าชู้ที่เมา
จะชูที่เมา
ที่อาเสียง
อาเสียงผม ทั้งกิน ที่กินบ้านไม่เว้นแต่ละวันผ่านข่าวคึกโครม หญิงไม้
เสียงมันสูง
ตอนนี้ตอนนี้ต้องเล่นแบบอะไรนะ ตอนนี้ตอนนี้ต้องต้องตอนนี้ต้องเล่นแบบอะไรล่ะ
เบาๆเร่ง
ที่มันเร็วๆอ่ะ เมเล่เมเล่ต้องอย่างนี้เพราะเวลาจะไป
เร่งเนี่ย
เล่นเมเล่เอาอย่าง
อ่าเราดูนะครับรถใครอยู่ไหม เที่ยวรู้แล้วมาดูเนี่ย ที่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวกันหน่อย
นับบุญบุญของน้อง พี่ทักน้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
เมื่อที่มาเว้าวอนพูดมากลัวไม่ถึง
ที่ทำนาปลูกข้าว แก้มเรือ
น้องเป็นสาวนา
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้งถ้าพี่จะไปขอ ไปขอพอจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ๆถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งให้สาวนาเกลือ
แต่เขาเขาจะเล่นเฉพาะที่เราเปิดอ่ะ ไอ้ที่ไปเปิดเขาก็ เบียร์ไม่ใช่ว่าเที่ยวอื่นมันไม่เปิด
พี่ทำนาปลูกข้าวรักน้องสาวแก้มเกลือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้งถ้าพี่จะไปขอไปขอพอจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้อง